สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับกลับมาอีกแล้วเรายังอยู่กับนี่เลยครับทะลวงเลือดนะครับผลงานของเซาะงังและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าสองพี่น้องตระกูลหวยครับเป็นมือกระบี่หญิงต่อสู้กับฮั่งแชงักแต่พ่ายแพ้กลับไปฮั่งแชงักคิดว่านางน่าจะตกอยู่ในอันตรายเพราะแผนการของประมุขป้อมวชิระนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าจะเดินทางไปหาประมุขป้อมวชิระมาต่อกันตรงนั้นเลยครับระหว่างเดินทางกลับหวยใช่เง็กคนน้องสาวเนี่ยก็คิดก็คิดทบทวนคำพูดและท่าทางของฮั่งแชงักหยุดเดินแล้วก็กล่าวว่าท่านพี่เรากลับขุนเขากระจีกันเถอะเราต้องเปลี่ยนเส้นทางคาดว่าถ้ากลับไปหาปาเลียงตักเราสองคนคงต้องถูกฆ่าและโยนความผิดไปให้ฮั่งแชงักเป็นแน่สองพี่น้องจึงพากันปีนเขาอ้อมไปอีกข้างหนึ่งแต่กลับพบว่าปาเลี่ยงตักนำสามวชิระใหญ่มาดักรออยู่แล้วปาเลี่ยงตักร้องถามว่าหลานสาวทั้งสองจะไปไหนกันหวยใช่เง็กคนน้องตอบว่าพวกเราพี่น้องพ่ายแพ้แก่ฮั่งแชงักกำลังจะกลับขุนเขาขจีเรียกพวกมาช่วยปาเลี่ยงตักเอ่ยว่าเมื่อห้าปีก่อนตอนที่กำจัดสำนักเจ็ดดาวบิดาพวกเจ้าก็ไม่ได้เข้าร่วมเพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้าคงจะต้องอยู่ที่นี่ก่อนหวยใช่เง็กถามว่าท่านจะจับพวกเราเป็นตัวประกันเหรอปาเลี่ยงตักหัวเราะตอบว่ามีวิธีดีกว่านั้นแค่จัดศพของพวกเจ้าให้เป็นฝีมือของฮั่งแชงักเท่านี้พ่อของพวกเจ้าก็ต้องไปจัดการมันให้กับข้าแล้วลองบอกสามวชิระใหญ่ให้ไปจัดการกับหวยชุยเง็กคนพี่ตนจะจัดการกับหวยชัยเง็กคนน้องเองสองพี่น้องตระกูลหวยชักกระบี่หักออกจากฝักเข้าต่อสู้กับคนทั้งสี่แต่หวยฉุยเง็กถูกสามวชิระใหญ่ต้อนไปติดหน้าผานางร้องบอกน้องให้หนีไปไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งรอดไปได้แผนของปาเลี่ยงตักก็จะไม่สำเร็จหวยชัยเง็กแม้จะห่วงใยพี่สาวแต่ก็คำนึงถึงเหตุผลจึงปากระบี่หักในมือใส่ปาเลี่ยงตักแล้วทุ่มวิชาตัวเบาหลบหนีไปปาเลี่ยงตักได้แต่ติดตามอย่างหื่นกระหายเพราะถึงมันจะเข้าวัยชราก็ยังมีความหื่นกระหายอยู่และยิ่งไม่ต้องการจะแสดงกริยาที่ไม่ดีต่อหน้าสมุนจึงรีบตามนางไปหวยฉุยเง็กทั้งสู้กับฮั่งแชงักปีนเขาถูกลุมสามย่อมไม่มีปัญญาจะรับมือสามวชิระใหญ่ได้ไม่ช้าก็ตกอยู่ในเงื้อมือของสามวชิระใหญ่ขณะจะถูกลวนลามฮั่งแชงักก็เข้ามาช่วยไว้ทันเวลาสังหารสามวชิระใหญ่ลงได้แต่ไม่สนใจหวยฉุยเง็กปล่อยทิ้งนางไว้คนเดียวตัวเองโลดแล่นตามปาเลี่ยงตักไปฮั่งแชงักมุ่งหน้าไปตามทางที่หวยใช่เง็กและปาเลี่ยงตักไปจนมาถึงหน้าผาเห็นม้าขาวของตนอยู่บนหน้าผาก็รู้ว่าปาเลี่ยงตักอยู่ที่ตำแหน่งนั้นจึงรีบปีนหน้าผาขึ้นไปเพราะว่าก่อนที่จะไปช่วยฮุยฉุยเง็กคนพี่ฮั่งแชงักสั่งบ๊วยหงกีขี่ม้าประจำตัวให้ไปขวางปาเลี่ยงตักเพื่อช่วยหวยใช่เง็กถ่วงเวลาไว้ก่อนในขณะที่ตนเองจะไปช่วยหวยฉุยเง็กคนพี่ เมื่อฮั่งแชงักไปถึงหน้าผาเห็นว่าบวยหงกีและหวยไช่เง็กได้รับบาดเจ็บไม่น้อยบวยหงกีบ่นว่าฮั่งแชงักมาช้าปาเลี่ยงตักเห็นฮั่งแชงักมาแล้วในใจก็นึกเกรงอยู่แต่จงใจพูดยั่วยุให้ฮั่งแชงักโกรธจะได้ไม่มีสมาธิต่อสู้แต่ฮั่งแชงักก็ไม่หลงกลกล่าวว่าตอนนี้ในป้อมของท่านเหลือท่านบุตรชายคนหนึ่งพ่อบ้านครับและสองวชิระใหญ่เท่านั้นถ้าจะสังหารท่านเมื่อไหร่ก็ได้คราวนี้เป็นปาเลี่ยงตักที่มีอารมณ์โกรธซะเองฟาดสองฝ่ามือใส่ฮั่งแชงักทันทีฮั่งแชงักเกรงกำลังยกฝ่ามือทั้งสองขึ้นรับเสียงดังสนั่นเศษหินทรายปลิวทั่วบริเวณฮั่งแชงักสะบัดหัวไหล่คล้ายคลายความเมื่อยล้าแต่ปาเลี่ยงตักกลับถอยหลังไปสองก้าวแล้วกระชากแส้ดังออกมาแต่กลับกระโจนถอยหลังแล้วกระโดดหายไปหวยไช่เง็กยังปากดีเอ่ยว่าถึงแม้ท่านจะไล่ปาเลี่ยงตักไปได้แต่ก็อย่าคิดว่าข้าจะสำนึกบุญคุณอะไรนะฮั่งแชงักตอบว่าข้าไม่ได้มาช่วยท่านข้ามาหาปาเลี่ยงตักต่างหากแล้วก็ยื่นขวดยาให้บวยหงกีบอกว่าในขวดนี้เป็นยารักษาอาการบาดเจ็บสามเม็ดเอาไว้รักษาตัวเธอข้าไปก่อนพวกท่านอยู่นั่งกรรมฐานกันสักคืนแล้วกันแล้วฮั่งแชงักก็จากไปบวยหงกีเปิดขวดยาหยิบยาใส่ปากหนึ่งเม็ดแล้วยื่นให้หวยแชงเง็กอีกหนึ่งเม็ดแต่นางไม่ยอมกินทันทีหวยฉุยเง็กคนพี่ก็คืบคลานมาถึงบวยหงกีก็ยื่นยาให้แต่หวยไช่เง็กร้องห้ามไว้ไม่อยากจะเป็นบุญคุณกันบวยหงกีก็ต้องอธิบายว่าฮั่งแชงักเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนแบบนี้แหละชอบช่วยคนแต่ไม่ชอบพูดทวงบุญคุณใครแต่แก้เก้อทำเป็นแข็งแข็งแบบนี้ตลอดแหละกินเถอะสองพี่น้องก็เริ่มใจอ่อนพันมีเสียงหลวงจีนของเส้าหลินมาบวยหงกีก็เลยถามชื่อแซ่ก็ตกใจเพราะเป็นหลวงจีนรุ่นฮุดลูกสุดท้ายของเส้าหลินฉายาฮุดเสียงใต้สื่อที่ติดตามมาเพื่อจะเจรจาให้ฮั่งแชงักมีเมตตาอย่าเครียดแค้นบวยหงกีเอ่ยว่ามีหน้ามันถึงบอกว่าคืนนี้ให้นั่งกรรมฐานแสดงว่ามันรู้อยู่ว่าหลวงจีนจะมานี่เองแล้วฮุดเสียงใต้สื่อก็หยิบยาของเส้าหลินมาสองเม็ดมอบให้สองพี่น้องแซ่หวยบอกว่าจริงๆอาการของพวกท่านแค่ยาของอาตมาก็พอแล้วแต่ยาที่ฮั่งแชงักให้กับท่านอาจารย์ของอาตมาเนี่ยปรุงให้ฮั่งแชงักเองนั่นก็คือยาเม็ดไต้หวยตังซึ่งเป็นยาวิเศษสีกาทั้งสองเก็บไว้ก่อนก็ได้นะพี่น้องแซ่หวยจึงยินดีกินยาของฮุดเสียงใต้สื่อที่เหลาสุราน้ำเอียงในเขตปกครองของป้อมวชิระเป็นเหลาสุราชื่อดังใครผ่านไปมาก็ล้วนแต่จะแวะเวียนมาดังนั้นจึงเป็นที่รวบรวมข่าวสารของป้อมวชิระเช่นกันฮั่งแชงักมาถึงเขตนี้ได้เจ็ดวันแล้วฮั่งแชงักลอบเข้าไปสำรวจในป้อมวชิระหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ลงมืออะไรแต่ก็ไม่ประมาทในเขตป้อมวชิระรู้ดีว่าปาเลี่ยงตักน่าจะรู้ข่าวการมาของตนแล้วตั้งแต่วันแรกดังนั้นฮั่งแชงักเปิดห้องพัก สามห้องเพื่อไม่ให้ผู้สืบข่าวรู้ชัดเจนว่าตนนั้นจะพักอยู่ห้องไหนแน่อีกทั้งอาหารการกินก็ตรวจสอบพิษอยู่ตลอดเวลาขนาดวันนี้เป็นวันที่เจ็ดฮั่งแชงักเดินลงมากินข้าวยังต้องนั่งหันหลังให้กำแพงในส่วนของร้านอาหารมีผู้คนดื่มกินกันมากมายแต่ที่เตะตาของฮั่งแชงักกลับเป็นชายชราสองคนที่นั่งโต๊ะอยู่ขวามือใกล้ๆแต่ไม่นานมีเสียงจากภายนอกดังว่าพ่อบ้านคักแห่งป้อมวชิระมาแล้วเมื่อพ่อบ้านคักเดินเข้ามาผู้คนมากมายล้วนออกไปจากร้านเหลือเพียงฮั่งแชงักและชายชราทั้งสองพ่อบ้านคักจ้องมาทางชายชราทั้งสองชายชราทั้งสองเห็นท่าไม่ดีพูดเสียงเบาๆกับฮั่งแชงักว่าหัวหน้าฮั่งพวกเราสองพี่น้องคือค้อนดาวตกคู่บัดนี้ต้องการจะออกจากป้อมวชิระขอให้หัวหน้าฮั่งยื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วยเธอภายภาคหน้าจะใช้สอยอะไรเราสองพี่น้องก็จะทำให้จงได้พ่อบ้านคักเอ่ยว่าสองพี่น้องตระกูลอึ้งประมุขยินดีหากพวกท่านทั้งสองจะกลับไปอยู่ที่ป้อมเช่นเดิมสองพี่น้องตอบว่าพ่อบ้านคักตอนที่ท่านชักชวนเรามาท่านบอกว่าประมุขป้อมวชิระของท่านเนี่ยปาเลี่ยงตักเป็นคนดีมีคุณธรรมแต่เมื่อคืนก่อนเนี่ยเราลอบได้ยินว่าปาเลี่ยงตักกับพวกท่านวางแผนจะจับตัวเด็กสาวมาข่มขืนแบบนี้จะให้เรากลับไปสวามิภักดิ์ได้อย่างไรพ่อบ้านคักฉายาข้างมารพันมือกลัวว่าฮั่งแชงักจะยื่นมือเข้ามาช่วยสองพี่น้องค้อนดาวตกคู่จึงปาลูกกลมระเบิดออกหลายลูกพอแตกกลับมีเข็มพิษละเอียดเท่าขนวัวกระจายออกทั่วบริเวณฮั่งแชงักและค้อนดาวตกคู่ยกโต๊ะมากำบังไว้ได้ฮั่งแชงักปลอดภัยดีแต่สองพี่น้องกลับถูกเข็มพิษฮั่งแชงักสยบพ่อบ้านคักไว้ได้ใช้กระบี่มรกตฟันถุงอาวุธลับของมันตกลงให้สองพี่น้องเข้าไปหายาถอนพิษแต่ยาถอนพิษกลับอยู่ที่ตัวพ่อบ้านคักฮั่งแชงักกระชับกระบี่ลงที่คอพ่อบ้านคักมันจึงยอมมอบยาถอนพิษออกมาแล้วฮั่งแชงักก็ไล่สองพี่น้องตระกูลอึ้งออกไปแล้วกล่าวกับพ่อบ้านคักว่าข้ารู้ว่าสักครู่ปาเลี่ยงตักจะมาที่นี่แต่ก็ยังไม่อยากจะฆ่ามันเอาไว้วันหลังค่อยพบกันใหม่บนเนินใบปังทางตะวันตกของเมืองน้ำเอียงสองพี่น้องค้อนดาวตกคู่มาดักรอฮั่งแชงักอยู่หลังจากขอบคุณกันเป็นที่เรียบร้อยสองพี่น้องจึงแจ้งข่าวในป้อมวชิระว่ามีกลไกอยู่มากมายผู้ที่รู้จักกลไกนี้ก็คือมือพิสดารลิ่มอันถงดังนั้นควรจะไปเอาแผนที่ป้อมวชิระมาก่อนแต่ลิ่มอันถงชมชอบอิสตรีถ้าถูกใจก็จะพาเข้าไปในห้องลับดังนั้นถ้าจะชิงแปลนป้อมวชิระมาฮั่งแชงักได้แต่ต้องปลอมตัวเป็นสตรีเท่านั้นจึงจะเข้าไปได้ที่ถ้ำผาหินขาวเป็นที่อยู่ของมือพิสดารสองพี่น้องบอกว่า พวกตนเคยพาหญิงสาวมามอบให้ลิมอันทงดังนั้นพอสองพี่น้องบอกกับยามหน้าถ้ำจึงเข้ามาได้ตอนนี้สภาพของฮั่งแชงักกลายเป็นหญิงงามไปแล้วจริงๆขนาดสองพี่น้องตระกูลอึ้งยังต้องชมเพราะฮั่งแชงักนั้นได้รับฉายาอีกอันหนึ่งว่าทารกทองย่อมหล่อเหลาเกินธรรมดาอยู่แล้วลองเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่เรื่องยากรอที่ห้องโถงไม่นานลิมอันทงรูปร่างอ้วนฉุก็ออกมาต้อนรับสองพี่น้องถูกเชิญให้ไปนั่งรอที่เก้าอี้แต่ฮั่งแชงักกลับถูกให้ยืนอยู่กลางห้องโถงโดยที่ลิมอันทงเดินวนชมความงามชมไม่ขาดปากว่าสวยจริงๆแล้วลิมอันทงก็ให้บรรดาสาวๆมาจูงฮั่งแชงักเข้าไปในห้องลับสองพี่น้องค้อนดาวตกคู่ก็นึกแปลกใจอยู่นิดนึงว่าปกติลิมอันทงพอใจสาวคนใดก็จะเป็นคนจูงเข้าห้องลับเองแต่ครั้งนี้กลับให้คนอื่นเป็นคนจูงเข้าห้องลับในห้องลับฮั่งแชงักสังเกตเห็นหนังสือและม้วนกระดาษมากมายเหลือไปเห็นม้วนกระดาษเขียนว่าป้อมวชิระอยู่บนชั้นลิมอันทงยืนอยู่ห่างๆภายในห้องไม่มีผู้ใดอีกลิมอันทงเอ่ยว่าปกติประมุขป้อมวชิระส่งสาวๆมาให้เราจะทำตำหนิไว้ที่หลังหูซ้ายฉะไหนเจ้าถึงไม่มีได้ฟังแค่นี้ฮั่งแชงักรู้ว่าแผนแตกซะแล้วจึงกระโจนเข้าหาลิมอันทงทันทีแต่กลับมีลูกกรงเหล็กหล่นมาขวางไว้ฮั่งแชงักใช้กระบี่มรกตฟันทำลายฝ่าออกมาได้แต่ยังมีลูกกรงเหล็กหล่นมาอีกชั้นพร้อมกับควันยาสลบทำให้ฮั่งแชงักต้องล้มลงกับพื้นลิมอันทงกล่าวว่าไม่คิดว่าสตรีผู้นี้จะเป็นกระบี่มรกตกระพวนโลหิตฮั่งแชงักจับกุมเจ้าได้ข้าคงได้รางวัลจากประมุขชิ้นใหญ่เลยไม่เพียงฮั่งแชงักถูกสยบสองพี่น้องค้อนดาวตกคู่ก็ล่วงลงสู่คุกน้ำเบื้องล่างถูกจับกุมเช่นกันแต่ฮั่งแชงักลืมตาขึ้นก็พบว่าตนเองถูกพาดไว้กับแง่งหินริมหน้าผาที่เบื้องล่างเป็นแม่น้ำพลันได้ยินเสียงสตรีร้องเตือนว่าอย่าขยับฮั่งแชงักจึงค่อยๆจับหินลุกนั่งขึ้นมองไปที่ต้นเสียงเห็นสตรีในชุดบางเบากำลังเกาะอยู่ที่ผนังผาหินดูจากตาก็รู้ว่านางไม่มีกำลังภายในแต่มีร่องรอยบาดแผลบนตัวหลายจุดคล้ายคนฝึกวิทยายุทธมาบ้างดังนั้นได้แต่เอื้อมมือไปคว้าแขนนางดึงขึ้นมาอยู่ด้วยกันบนหินฮั่งแชงักถามว่าท่านเป็นคนช่วยข้าเหรอหรือนี่ข้าตายแล้วเพราะตอนนี้ที่ข้าเห็นก็เป็นนางฟ้าที่อยู่ต่อหน้าหญิงสาวเอ่ยว่าหัวหน้าฮั่งท่านไม่ต้องมาปากหวานหรอกข้ารู้จักท่านและชื่อเสียงของท่านดีท่านเป็นคนอำมหิตไม่สนใจสตรีที่งดงามหรอกฮั่งแชงักสะดุดใจขึ้นเอ่ยมาว่าท่านหมายถึงเรื่องของสุรางก้าวฟ้า บ้วนเข่งเอี่ยมเหรอนางตอบว่าใช่บ้วนเข่งเอี่ยมนั่นแหละเป็นสาวงามล่มเมืองขนาดท่านยังตัดใจสังหารนางได้เลยฮั่งแชงักตอบว่าข้าไม่สนว่าใครจะรูปโฉมอย่างไรหรอกแต่นางเนี่ยโฉดชั่วเพื่อไม่ให้พี่น้องของข้าสองคนฆ่าฟันกันเองข้าได้แต่สังหารนางแต่กระนั้นพี่น้องของข้าคนหนึ่งก็ต้องจากไปหญิงสาวจึงเล่าเรื่องราวของตนว่านางมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อล้างแค้นลิมอันทงอยากได้ในตัวนางแต่ลิมอันทงเนี่ยไม่บังคับนางแต่จะล่อหลอกนางซะมากกว่าลิมอันทงยื่นข้อเสนอว่าภายในหนึ่งปีถ้านางหนีออกจากถ้ำผาขาวนี้ได้นางจะถูกปลดปล่อยเป็นอิสระตอนนี้ก็ขาดอีกแค่สามวันเท่านั้นก็จะถึงตามสัญญาระหว่างนั้นลิมอันทงเคยจับนางแก้ผ้ามัดไว้กับเสาให้นางดูมันสมสู่กับหญิงสาวคนอื่นหวังจะครอบครองนางแต่นางก็อดทนรอจนรู้ว่าฮั่งแชงักถูกจับจึงเข้าช่วยเหลือหวังว่าฮั่งแชงักจะช่วยนางล้างแค้นได้ฮั่งแชงักบอกว่าท่านคิดว่าข้าไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมีวรยุทธ์แต่ถูกสะกดไว้เหรอเดี๋ยวข้าจะช่วยกลุยชีพจรของท่านก็แล้วกันพันมีเสียงอมิตรพุทธดังมาจากเบื้องหลังเป็นหลวงจีนหุ้ยเสียงฮั่งแชงักถอนใจที่ถูกติดตามมาได้อีกหุ้ยเสียงใต้ซือเอ่ยว่าถ้าสีกาได้ยาวิเศษจากอาตมาจะยิ่งช่วยได้แต่ท่านต้องรับปากอาตมาเรื่องหนึ่งฮั่งแชงักตอบว่าถ้าจะมาคุยธุระไว้ที่หลังเป็นบรรพชิตคิดจะช่วยคนหรือไม่หุยเสียงใต้ซืออับจนถ้อยคำได้แต่ยื่นขวดยาให้ฮั่งแชงักแล้วแนะนำว่าให้นำสีกานั้นไปที่ถ้ำด้านนู้นดีกว่าอาตมากับประสบจะได้มีเวลาคุยกันที่นี่ฮั่งแชงักอุ้มหญิงสาวไปที่ถ้ำดังกล่าวป้อนยาให้นางสองเม็ดเป็นยาใต้หวยต่างที่แลกกับบ๊วยหงกีมาแต่หญิงสาวนั้นไม่รู้ฮั่งแชงักออกไปพบกับหุยเสียงใต้สื่อปล่อยให้นางกินยาและโคจรลมปราณไปหญิงสาวเมื่อกินยาไปรู้สึกว่าไม่ถูกต้องภายในร่างกายเหมือนเกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันเลือดลมชีพจรล้วนเดินสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งอย่างรวดเร็วภายในหนึ่งก้านธูปนางก็เป็นปกติคิดว่ายานี้น่าจะเป็นยาเม็ดใต้หวยต่างยาล้ำค่าเช่นนี้ทำไมฮั่งแชงักให้นางกินติดกันสองเม็ดโดยไม่เสียดายนางจึงกลับย้อนไปดูฮั่งแชงักทันทีทันทีที่พุ่งตัวออกรู้สึกว่ากำลังภายในของนางล้ำหน้ากว่าก่อนที่จะถูกสกัดไว้อีกหุยเสียงใต้ซือพยายามเกลี้ยกล่อมให้ฮั่งแชงักละอายในการแก้แค้นฮั่งแชงักตอบกลับไปว่าและทำไมตอนที่สำนักเจ็ดดาวถูกถล่มไต้ซือถึงไม่ออกมาห้ามคนอื่นบ้างล่ะสำนักเจ็ดดาวเนี่ยทำชั่วตรงไหนหุยเสียงไต้ซือก็เถียงไม่ออกฮั่งแชงักกล่าวอีกว่าใต้ผามหาโพธิ์ข้าได้รับความช่วยเหลือถ่ายทอดวิชาจากเทียนตีไต้ซือที่ถูกคุมขังมา ห้าสิบ ปี โดยเจ้าอาวาสถ้าจะให้ยุติเรื่องราวมีแต่จะต้องฆ่าข้าเท่านั้นพุทธเสียงใต้สื่อจึงเปลี่ยนวิธีเกลี้ยกล่อมใหม่ว่าถ้าใช้ความดีค่อยๆทำให้ชาวยุทธเข้าใจจิตใจของท่านจะไม่ทำให้ผู้คนยอมรับนับถือมากกว่าเหรออย่างเช่นประสบให้แม่นางนั่นกินยาเม็ดไต้หวยตังถึงสองเม็ดก็เป็นการทำความดีเหมือนกันฮั่งแชงักตอบว่านางไม่จำเป็นต้องรู้ข้าจะทำอะไรข้าไม่คิดจะประกาศออกไปในอดีตมีคนทำดีและประกาศออกไปก็ไม่เห็นจะมีส่วนช่วยใดๆดังนั้นข้าไม่สนใจหรอกว่าจะมีคนคิดยังไงพุทธเสียงใต้สื่อหมดคำพูดฮั่งแชงักเอ่ยว่าหวังว่าพวกเราจะสนทนาเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะหวังว่าจะไม่พบกันอีกครับเหล่าซือขอเล่ากับทะลวงเลือดในตอนนี้ก็จบตรงนี้ก่อนละกันครับเป็นอันว่ามีหญิงสาวผู้หนึ่งช่วยฮั่งแชงักออกมาจากถ้ำผาขาวได้หญิงสาวผู้นี้เป็นใครกันแน่มาติดตามกันในคราวต่อไปครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันและก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ